หลังจากที่เราพ่น base coat 31 ลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวเคลียร์ 41 อีกตัวหนึ่งก็คือตัว CLEAR GUARD นะครับ ตัว CLEAR GUARD เนี่ยก็จะเป็นอัตราส่วน 4:1 กับตัวเร่งนะครับ หลังจากที่เราทิ้ง base coat ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ เราก็จะผสมอัตราส่วนระหว่างตัวเคลียร์กับตัวเร่ง เราก็จะใช้ไม้วัดอัตราส่วนในด้านที่เป็น 4:1 นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ประมาณเลข 2 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทตัวเร่งไปที่เลข 2 ในช่องกลางนะครับ แล้วเราก็คนอัตราส่วนให้เข้ากัน ก่อนพ่นเราก็จะกรองด้วยที่กรองสีนะครับสำหรับ CLEAR GUARD นะครับ เราก็จะพ่น2เที่ยวทิ้งช่วงระหว่างเที่ยวประมาณ 3-5 นาทีนะครับ หลังจากพ่นเที่ยวแรกเสร็จนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที ก่อนที่จะพ่นเที่ยวที่2นะครับ หลังจากทิ้งไว้ได้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะพ่นต่อในรอบที่2หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะฮะ ก็จะเริ่มเซ็ตตัว แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน ก็สามารถขัดแต่งบริเวณที่มีฝุ่น แล้วก็ปั่นเงาได้